สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้มาพบกับคุณครูหมีนะคะ
และคุณครูแนนค่ะ
ค่ะ สัปดาห์นี้เรียนหน่วยการสื่อสารไร้พรมแดน เรื่องภาษาที่ใช้ในการสื่อสาร พร้อมแล้ว ไปกันเลย ค่ะ เด็กๆ คะ มารยาทในการพูดโทรศัพท์ ขณะที่ผู้พูดกำลังพูดอยู่ เราเป็นผู้ฟังก็ต้องตั้งใจฟังนะคะ และเมื่อผู้อื่นสนทนาอยู่ เราก็ไม่ควรไปแอบฟัง การใช้ภาษาในการสื่อสาร เด็กๆ ควรใช้ภาษาที่สุภาพและอ่อนโยน
ต่อไปเป็นมารยาทในการดูโทรทัศน์ ทุกครั้งที่เด็กๆดูโทรทัศน์ เด็กๆต้องตั้งใจและมีสมาธิในการดูโทรทัศน์นะคะ นอกจากนั้นแล้ว ทุกครั้งที่ดู เราจะต้องนั่งในท่าที่สุภาพเรียบร้อย ห้ามส่งเสียงดังรบกวนผู้อื่น และห้ามเดินไปเดินมาในขณะดูโทรทัศน์นะคะ เอ๊ะจำกันได้หรือเปล่าว่ามารยาทในการดูโทรทัศน์มีอะไรบ้าง เรามาทบทวนกันเลยนะคะ มาดูกันเลยค่ะว่าภาพนี้มีพฤติกรรมที่เหมาะสมหรือไม่ เด็กๆคิดว่ายังไงคะ เก่งมากเลยค่ะ เหมาะสม ปรบมือให้ตัวเองค่ะเด็กๆ แล้วภาพนี้ล่ะคะ เหมาะสมหรือไม่ ใช่เลยค่ะ ไม่เหมาะสม เพราะทุกครั้งที่เราดูโทรทัศน์ เราจะต้องไม่ส่งเสียงดัง เพราะจะเป็นการรบกวนผู้อื่น ถูกต้องไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะ และถ้าเราอ่านผิด หรือออกเสียงผิด จะทำให้ความหมายที่สื่อเปลี่ยนไป เด็กๆลองมาอ่านออกเสียงตัว Y พร้อมกันนะคะ พร้อมหรือยังเอ่ย อ่านออกเสียง ตามคุณครูนะคะ Y Y อีกครั้งนะคะ Y Y
Y ลากเส้นเฉียงลงมาทางขวา แล้วลากเฉียงขึ้นไปทางขวา แล้วลากเส้นตรงลงมาตรงกลาง
เป็นยังไงบ้างคะ เขียนได้หรือเปล่า ลองฝึกเขียนพร้อมกันอีกหนึ่งรอบนะคะ
Y ลากเส้นเฉียงลงมาทางขวา แล้วลากเฉียงขึ้นไปทางขวา แล้วลากเส้นตรงลงมาตรงกลาง
ค่ะ เด็กๆ การสื่อสารเป็นสิ่งที่มีความสำคัญ และมีประโยชน์ในการดำรงชีวิตของเรา ฉะนั้นการใช้ภาษาในการสื่อสาร ต้องใช้ภาษาที่สุภาพ และถูกตามกาลเทศะด้วยนะคะ และทุกครั้งที่เด็กๆพูดจากับผู้ใหญ่ควรมีคำลงท้ายว่า ครับ ค่ะ ตัวอย่างเช่น สวัสดีครับ ขอบคุณค่ะ ขอโทษครับ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว แล้วพบกันใหม่กับคุณครูหมีและครูแนนในสัปดาห์หน้าค่ะ บ๊ายบาย